เอาก่อนเลิกวันนี้นะก่อนเลิกวันนี้จะถามจากใจเลยว่ามี มีใคร ไปเที่ยวงานลอยกระทงที่ไหนมาบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ผมมีแต่ช่วยทำไม่มีไม่
ไม่ครับ ขายของแถวบ้านครับ
ลบ ฮะ
ผมมีแต่ช่วยทำครู
ฮะ ช่วยทำอะไร
ที่โรงเรียนครูเขา
เพราะว่าเพื่อนผม
อ๋อที่โรงเรียน
เขาให้เก็บคะแนน
ไม่ให้เขาบังคับให้ทำเอาเก็บคะแนน
ใช่เขาคะแนน
เขาให้เก็บคะแนน
ใช่คืออันนี้นะเป็นที่รู้กันเลยนะ
ทำเสร็จทิ้งเลย
เราเป็นมุสลิมนะห้ามร่วม แม้กระทั่งผ่านไปเที่ยวงานหรืออะไรก็ตามแต่
อ้าว
รู้ป่ะ
ผมเคยผ่าน
ทุกอย่างเลยห้ามไปร่วมแต่ถ้าครูแบบว่า
มันมาจ้างผมอ่ะ และ
บังคับให้เราทำเพื่อเก็บคะแนน
และถ้าเป็นแบบเพื่อนจ้างอ่ะ
อันนี้ก็ทำไปเพราะว่าเพราะว่าเราโดนบังคับ
ครูถ้าเป็นเพื่อนจ้างอ่ะ
หยุดหยุดหยุด
ถ้าเพื่อนจ้างอ่ะ
เพื่อนจ้างเราไม่ต้องรับจ้างกับสิ่งพวกนี้
ปล่อยแม่งเลย
รู้ว่าเราเป็นมุสลิมนะห้ามร่วม
แต่เพื่อนผมไม่ยอมเพื่อนผมยัง
บางคนบอกให้ผ่านไปดูผู้ไปเที่ยวงานไปซื้ออะไรกินไม่ต้องบางคนไม่เคยขายของก็มาขายในงานลอยกระทง
ยื้อดึงผมอยู่เลย วันนี้มันก็คอมเมนต์มาหาผมอยู่ได้
หลักการอิสลามถือว่าไม่ได้นะฮะเราหมด
โอ้รู้ต่อ
อ้าวว่าถึงแม่ว่า
รู้ว่าอย่าไปเห็นแก
ครู ครู่มันจะจ้างตั้งผมหนึ่งวันไหนก็ไม่รู้
มันเป็นเรื่องของนะเป็นเรื่องของต่างศาสนาเราไปร่วมไม่ได้
ครูผมขอถาม
อันนี้เป็น
คือมันจ้างผมจนแบบ พิมพ์มากี่วันแล้วก็ไม่รู้เลยวันกระทงมาแล้วยังพิมพ์มาหาผมในโทรศัพท์อีกโอ้ยผมก็อยากบล็อกมันมากเดี๋ยวมันก็ต่อยผมอีกโอ้
เออมันเป็นไรก็คุยเขาดีๆไม่เป็นไรก็บอกว่าเราทำได้แค่ไหนแค่นั้นแต่ถ้าครูแบบว่าให้ทำกระทงเพื่อเก็บคะแนนอันนี้ถือว่าความจำเป็นละ
เบื่อ
แล้วพอแล้วพอ
มันมีแต่ถ้าทางที่ดีถ้าเราสนิทกับครูอ่ะ
ผมทำ
เราก็บอกว่าครูครับให้ผมทำอย่างอื่นได้ไหมที่ว่า
ไม่ใช่กระทงลอย
เป็นแทนคะแนนไปที่ว่าจะทำกระทงเนี่ยให้ทำอย่างอื่นเพราะว่าจุดยืน
นู่นดู เก็บขยะ
ส่วนผม
มุสลิมเราเนี่ย
ช่วยก็ได้
บางคนนะบางคนเห็นไหมบางคนไม่รู้ศาสนาไม่ตั้งใจเรียนหรือว่าเรียนไม่เข้าใจ เอาลูกไปไปเป็นประกวดนางนพมาศอะไรเลอะเทอะหมดเลยนะ อ่าเราต้องยืนหยัดตรงนี้นะใคร
ครูผมจำ ครูผมยังจำได้ที่พี่ผม
ใครจะเลอะเทอะอะไรปล่อยเขาใครจะทำตัวไงปล่อยเขาเมื่อความตายมาเยือนเนี่ยเขาก็จะได้เห็นในสิ่งที่เขาทำกันทั้งนั้นเลย
ครู
ที่มีคนเตือนแล้วห้ามแล้ว ไม่มีเชื่อฟังก็เขาก็ต้องรับสิ่งที่เขาได้กระทำลงไป แต่ถ้าเราไม่เคยรู้เลยอ่าแล้ววันนี้เราอาจจะเคยผิดพลาดเคยทำอะไรลงไปก็วันนี้ก็ตะบัดตัวเลยแล้วก็อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ยาอัลเลาะห์ต่อไปนี้ฉันจะเลิกร่วมพิธีไอ้ ที่ไม่ใช่ศาสนาของเราอย่าไปร่วมเลย ออกห่างจะปลอดภัยที่สุด
ครู ผมยังจำได้เลยที่ ที่เมื่อปีก่อนนะที่ พี่ผมไปประกวดนั่นแหละ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรื่องที่แล้วก็ให้มันแล้วไปอัสตัฆฟิรุลลอฮ์นะ นับตั้งแต่นี้ไปต้องอะไรใครจะสงสัยเรื่องเอ่องานประเพณีประเพณีประเพนั้นประเพณี
ครู
ฮาโลวีนก็เข้าไม่ได้
ปีนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้จะทำได้ไม่ได้
แต่
อ่ามีเบอร์ครูนี่มีไลน์ครูมีเฟซครูทักมาดิถ้ามาถามว่าครูครับครูคะเอออย่างนี้ทำได้ไหมร่วมได้ไหมไม่ใช่ว่า
ลอย รวม
เรียนศาสนาไป
รวม
มึนกันไม่รู้เรื่องอะไรผิดอะไรถูก ไม่รู้ไปร่วมมั่วซั่วไม่ได้นะเสียนะครับแล้วก็อะไร เอ่อผลบาปสิ่งนั้นนะที่เราไม่ได้สนใจไม่ได้ยืนหยัดเนี่ยอันตรายมากนะครับ วันนี้ยังไม่เห็นผลใดๆทั้งนั้นนะใครจะทำตัวอีหลุยชุยแชร์ร่วมร่วมได้หมดอะไรได้หมดอันนั้นเรื่องของเขาเราพยายามรักษาตัวเราฮะตัวเราเองแล้วก็ครอบครัวเราให้อยู่รอดปลอดภัยนะครับก็ฝากลูกศิษย์ทุกท่านไว้แค่นี้นะครับหวังว่า ขอดุอาต่ออัลเลาะห์นะครับให้อัลเลาะห์ช่วย ปกป้องรักษานะครับพวกเราให้ได้ เข้าใจในศาสนาที่ถูกต้องและได้เป็นชาวสวรรค์กันทุกคนนะครับ อามีน